ครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่ รอรับชมคลิปหรือว่าที่กดติดตามเข้ามานะครับ คลิปที่แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า อันนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง ให้น้ำผึ้งนะครับ คือ ผมจะไม่ได้สัมผัสนะครับก็เลย กลัวท่านที่รอรับชมคลิปได้รอชม นะครับเพราะว่าหลายวันแล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็คือสาเหตุก็คือ นี่นะครับมาจากเรื่องที่กำลัง ลงน้ำผึ้งครับผม ก็เลยสัมผัสไม่ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาบอกกล่าวกันนะครับ เผื่อบางท่านที่รอดูคลิป นี่นะครับ ก็คือให้น้ำผึ้งหมดเลยนะครับที่ใส่โลไว้นะครับ ก็เลยสัมผัสไม่ค่อยได้ ก็เลยให้ดูได้แต่รูปนะครับก็คือยังผมยังจับไม่ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเวลาให้น้ำผึ้งนะครับสีของเหล็กไหลจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับโดยธรรมชาติ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นสี ดำสนิทนะครับ หรือดำเงา นี่นะครับที่เป็นช่อนะครับ นี่ครับ จะมีเหล็กทุกชิ้นนะครับสังเกตว่าจะมีเหล็กทุกชิ้นผมจะเอาเหล็กแปะไว้ทุกชิ้นนะครับ นี่ครับ สีจะออก สีดำแล้วก็สีน้ำเงินอ่อนๆนะครับที่เราเห็น ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น เหล็กไหลเพชรดำนะครับแล้วก็เป็น เหล็กไหลเพชรดำที่อยู่ใน นี่ครับโอบนี้นะครับ บางคนจะเรียกหยกดำนะครับบางคนก็จะเรียก หินดำอะไรสักอย่างก็ คือเรียกไม่เหมือนกันครับแต่ผมสำหรับผมเรียกเป็น เหล็กไหลเพชรดำนะครับเม็ดนี้แล้วก็เป็น ที่เห็นนี่คือ เป็นหินดูดซับนะครับตามที่เขาเรียกแต่ตามหลักวิชาการก็คือเป็นแร่ไพไลท์ครับผม ก็คือผมเอาผสมกันไว้นะครับอยู่ใน ส่วนของเหล็กไหลดำนะครับเหล็กไหลเพชรดำตัวนี้ ผมจะเรียกเพชรดำนะครับ บางท่านก็เรียกทองคำดำประมาณนี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ อันนี้คือในกลุ่มที่เป็นเหล็กไหล นี่ครับก็มีให้นะครับ ถ้าให้น้ำผึ้งก็จะออกประมาณนี้ครับสีก็จะมีผสมกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะมีการแตกยอดออกมาเรื่อยๆครับผม สังเกตนะครับการไหล ใน นี้ครับระดับนี้นะครับ แล้วการแตกออกมานี่ครับสังเกตง่ายๆครับผมมองดูง่ายๆครับถ้าเรา ให้น้ำผึ้งนะครับ สีจะ มีผสมกันหลายสีนะครับเรามองเห็น นี่นะครับ ผมจะให้ดูด้านล่างครับ ถ้าปกตินะครับถ้าเราเท น้ำผึ้งนะครับ ถ้าเราไว้ลักษณะนี้ก็จะมีการหยดนะครับแต่นี่ไม่หยดครับก็คือไหลจากข้างบนลงมาแล้วก็ไหลเข้าข้างล่างเลยครับ ไม่มีการหยดทิ้งนะครับ นี่ครับ ที่จริงการตั้งเนี่ยตั้งลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราเทจากข้างบนก็คือจะไหลลงข้างล่างเลยครับก็หยดทิ้งไปเลยแต่นี้ไม่มีครับพวกนี้ก็คือ ถ้าไหลจากข้างบนแล้วก็ไหลเข้าข้างล่างเลยครับลักษณะนี้ครับไม่มีไหลทิ้งครับ นะครับสีประมาณนี้ครับก็จะเปลี่ยนทุกสีครับผม สีจะเข้มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีหลายๆสีที่แตกต่างกันไป ที่อยู่ในผักอบนี้ก็ที่เรามองเห็นเป็น เม็ดเนี่ยครับเป็นเม็ดเนี่ยครับ ก็จะเกิดการงอกขึ้นมาเหมือนกันครับนี่ครับ อันนี้ที่เห็นเป็นเส้นนี้เหล็กนะครับ นี่เป็นเต่าครับผมเต่าหินครับ ครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาติดตามครับ สวัสดีครับ